ไทยอุบลราชธานีครับ
ณ บริเวณลานเทียนทุ่งศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางภัททานันท์ยังตรง ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดอุบลราชธานี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสาคู นางทรงลักษณ์วรภัย นายสมเจตเต็งมงคล นายกำพลสิริรัตนนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมบันทึกคลิปวิดีโอการประกวดร้องเพลงรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทย โดยจังหวัดอุบลราชธานีได้ผลิตคลิปผลงานบันทึกความภาคภูมิใจ ภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนระดับจังหวัด อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อส่งไปเผยแพร่ผ่านสื่อทางช่อง YouTube ของกระทรวงมหาดไทย ช่อง YouTube สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีต่อไป
สังกัดกระทรวงมหาดไทย ท่านนายกเหล่าปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่าน เลขาชาวจังหวัดอุบลราชธานีของเราด้วยนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีของงาน